ไปเลย
พอครับ ไปเลย นี่ก็เป็นหมู่บ้าน ของกำลังการตามบ้าน พวกร้านโล่ห้วยพวกนี้ อ่า เป็นโล่ห้วยตลาด ที่คนเซเว่นเขาเขาก็ถึง แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ขายดี เหล้ากับเบียร์ หลายปานใดก็เบิดครับ แต่ก่อนนี่มันเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจเศรษฐกิจเด้ หมู่บ้าน เศรษฐมันเงินมันสิเข้าอยู่ตลอด ปีนี้เงินเข้าประมาณสามล้าน
อืม
แค่เขตนี้เด้โคกเที่ยงพัฒนาเนี่ยซอยผมซอยเดียว พอแตงโมแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าได้เงินเขาลงแตงแต่ละ ขายเขาแน่ ตอนนี้มันก็ลง เข้าไปนี่ตอนนั้นขั้นแดน ไปเลยจนสุดห้วย
ฮอดฮอด
หน้า
ฮอดควายตัวพู้นบ่
ครับบ่บ่ฮอดครับพุ่น
อ๋อ ที่เขาเบิกนี่บ่
แม่นนี่โกยุค่าตัวนี้เป็นแดนมัน
อ๋อ ฮอดติดถนนนี่บ่หรือว่ามีทางเข้าไปอีก
นี่เลยครับนี่แม่นเลย
ตั้งแต่นี้ ตั้งแต่นี้เลยบ่
นี่นี่ตั้งแต่ป่ามันนี่เข้ามา
อ๋อ ป่ามัน
ไปไปไปจากรถพกสัก
อ๋อ ฮอดนี่
ครับ
ตั้งแต่สักนี่ไป ไปฮอด
ครับ
ฮอด
มันก็สิเลี้ยวเข้าไปข้างในตั้งนั้นออก
แถวเลินๆน่ะแม่นบ่
แม่นเลยครับ
อ๋อ เลินๆน่ะ
เลื่อนๆน่ะ
แล้วตัดมาฮอดเสาไฟนี่บ่
กกไม้ใหญ่
กกไม้ใหญ่เสาไฟ
ตัด ตัดไปฮอดเอ่อกกกุงเห็นบ่ครับนั่น
อ๋อกกกุงเดียวๆนั่นบ่
แม่นเดียวๆนะ
แล้วก็ตัดขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแม่นบ่
เป็นก็ตัดขึ้นมานี่จั่งซี้จั่งซี้นะ
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวไปนี่ล่ะ
อ๋อ แถวนี้แม่นเบิด
ครับแม่นแม่นเบิดเลยลงไปตั้งแต่ชายแดนดินที่เขาเบิกใหม่นี่
ฮอดพู้น อืม อืม
เขาไปหาลำห้วย
โอ้ ถือว่าที่งามที่งาม มันติดถนนนำเนาะ
ครับ แม่นครับนี่ประปานี่ท่อประปาอยู่นี่นี่
อืมอ๋อมีมีท่อประปานำ
นี่ท่อประปา มีครับ
อ๋อมี
ตัวนี้เป็นคลองเป็นคลองคลองส่งน้ำชลประทาน
มีคลองส่งน้ำนำ อืม
นี่ถ้าหลักไฟเขาขอหมอลงก็ได้
อ๋อ
ครับ โอเคอยู่เดะ
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ้าย ผม ผม ผมถ่ายก่อน
อยู่ฝั่งนั้นก็เป็นที่ของผมอยู่